ขั้นตอนการแกะหน้าจอตัวนี้นะครับ ขั้นตอนแรกหาพลาสติกหรือไขควงปากแบนก็ได้นะครับ งัดตรงนี้นะครับ งัดด้านข้างกับด้านล่างเนี่ยครับ แล้วก็ดึงออกมา ข้างนี้ก็เหมือนกัน งัดนี้นะครับ ดึงออกมา เสร็จปุ๊บนะครับ มันจะมีน็อตอยู่สองตัว ซ้ายขวา นะครับ เอา บล็อกเบอร์เก้าหรือว่าไขควงปักปากแฉกก็ได้ครับ ขัดน็อตออกมา ไขควงแฉกก็ได้บล็อกเบอร์เก้าก็ได้นะครับ น็อตมันมีแค่สองตัว เสร็จปุ๊บเราก็หาผ้ามาหนึ่ง วิธีดึงนะครับ ให้ดึงจากข้างบน ดึงจากตรงนี้นะครับ ดึงนี้นะครับ หาผ้ามารองไม่งั้นมันจะเจ็บมือ เพราะมันคม เนี่ยครับ ดึงออกมาแล้ว ดึงเสร็จปุ๊บก็มันก็จะมี ปลั๊กตรงนี้อันหนึ่ง บีบที่หัวมันนะครับ ถอดสายมันออก นะครับ ถอดแค่นี้ เสร็จแล้วดึงออกมา คราวนี้เรามาดูนะครับ มันจะอยู่ปลั๊กตรงนี้อยู่ข้างล่าง อันนี้ อันที่หนึ่ง อันที่สอง อันที่สาม คือตัวที่สามนะครับ แถวล่าง ถอดออกมา ปลั๊กปลดล็อกแล้วเสียบเข้าไป เสียบกลับคืน แค่นี้ เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ประกอบกลับ ประกอบกลับก็เสียบปลั๊กเดิมคืนเข้าไป แล้วก็ดัน แค่นี้ครับ เสร็จแล้วครับ ขันน็อตใส่เข้าไป เรียบร้อยครับ กดปิดเลยครับ